ในอดีตเนี่ยฮะมันมีภาพในอดีตซึ่งเป็นภาพที่มีการบันทึกไว้นะฮะว่า ชาวกัมพูชาที่จะมาเยือนปราสาทเหล่านี้เนี่ยถึงขนาดที่ต้องเคยต้องแลกบัตรเลยนะฮะแลกบัตรเพื่อขึ้นแต่อยู่ดีๆ ไอ้ขั้นตอนนี้มันหายไปมันอาจจะเกิดจากการที่แบบอารมณ์อร่วยเป็นเพื่อนกันอาจจะด้วยเจตนาที่ดีก็เป็นไปได้แต่สุดท้ายเจตนาที่ดีมันกลายเป็น เหมือนกับได้คืบเอาใหญ่ได้คืบเอาศอกเอาวาอะไรแบบนี้ฮะทั้งสองท่านมองเรื่องนี้ยังไงฮะเราย้อนกลับไป เข้มข้นเหมือนเดิมหรือแบบเอาจริงเอาจังหน่อย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับคุณอ่านผมไม่ใช่สายเหี่ยวนะแต่ผมอยากจะเรียนว่าวันนี้ถ้าเรามั่นใจว่าพื้นที่นี้คือของเราเราต้อง
ครับ
exercise full power นะครับใช้อำนาจรัฐของเราเข้าควบคุมพื้นที่อย่างเต็มที่
ครับ
นะครับ ผมไม่ได้ถึงขนาดป้องไม่อยากให้คนกัมพูชาหรือคนเขมรขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมหรือจะปราสาทตาเมือนโต๊ดหรือจะปราสาทตาควายแต่วิธี exercise power ของเราเก็บค่าเข้าชม นะครับเก็บค่าเข้าชมจะจัดการบริหารจัดการโดยกรมศิลปากร นะครับหรือจะบริหารจัดการโดยทางทัพภาคก็ได้นะครับไม่ต้องเก็บเยอะเก็บให้พอเป็นพิธีว่านี่คือการค่าเข้าชมและเป็นการใช้
ครับ
power ของเรา นะครับ
ครับ
50 บาท100 บาทต่อหัวต่อคน ก็
ครับ
เพียงพอแล้วครับ
ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยฮะปราสาทต่างๆเหล่านี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรของเรามีการซ่อมแซมบูรณะอยู่แล้ว
ตั้ง เราประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ ผมจำไม่ได้มัน249798อะไรประมาณนั้น
ครับผม
นะครับ
ครับ ถ้าผมมองจากตรงนี้ที่คุยเนี่ยดูเหมือนว่าค่อนข้างจะมีแนวคิดว่าเราน่าจะ ลุกเป็นฝ่ายกลับมาเป็นฝ่ายลุกบ้างคือ ต้องขยับเขยื้อนให้มีความชัดเจนมากขึ้นบ้างแปลว่าเราต้องพร้อมยอมรับความเสี่ยงที่มันจะนำไปสู่ความรุนแรงขึ้น
ไม่เสี่ยงครับ
ไหมฮะ
ผมไอ้นี่มันยังไม่ได้ลุกเท่าไหร่นะ
ครับครับ
อันนี้เป็นการแสดงสิทธิ์เฉยๆนะครับเป็นการแสดงสิทธิ์ว่าถ้าคุณจะมาปราสาท
ครับ
มาได้
ครับ
50 บาท สมมุตินะครับราคานี้ก่อน
ครับ
50 บาทต่อคนต่อคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเขมร
ครับ
ต้องเสียเงินหมด